น้องพิซซ่ารู้จักไอ้พี่โทนี่
คือถึงแม้จะปิดโปรแกรม
พี่โทนี่หน้าหมีไหม
ฮะ นี่หน้าหมี ใครใครคะ หน้าหมีเหมือนคุ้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 น นี่เคยเจอกันเซิร์ฟไหนมาก่อนไหมคะ
เขาเพิ่งหัดเล่น
อ๋อเหรอคะ งั้นอ๋อแสดงว่าไปอยู่ดักเกตมาก่อนแวบหนึ่งใช่ไหมคะเหมือนเห็นอยู่แวบหนึ่ง เซิร์ฟเกมอะ
<laughs>
อ๋อ ค่ะ
เฮ้ยทำไมแพงจังบ้านผมชั่วโมง20 บาทเอง
กดพูดตัวบีบอยอะค่ะบีให้มันไมค์มันขึ้นเขียวๆอะค่ะ กดค้างไว้เลยอะ บีแบบตะโกน บี
กด
Yeah, boy.
อ้าวเรียบร้อยกดจริงด้วยอ่ะ เรียบร้อย
<laughs>
ดูนี่ดูนี่
เอารถผู้ใดต่ำ
ทำ
เอาคือต่ำบ้านไปท่าน
นี่
เอาเออ
<laughs>
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
แอบไม่โหลด
ทำได้ไง เฮ้ย
เอ้ยตกแบบตกแบบ
ทำได้ไง เขาไม่ได้ยินหรอกนินทาไปเขาก็ไม่ได้ยิน
บ้านของผม
มีจอดจอดจอดมี
เอ้ย ใจเย็นใจเย็น
ตก
รอบไปบ้านรอบไปบ้านหมีนอนนั่นน่ะ
ไปบ้านไปบ้านไปบ้าน
นอน
โอ้ตายไม่ได้ยิงนะหุ่นวันเนี้ย ชนเลยพี่
หมีจะนอนหมีจะนอนไม่ได้นอนนะ
เอาเร่ง
ชนเลย
หมีบอก
แม่นๆเร่งดีๆเร่งดีๆเร่งดีๆเร่งไงถือมี
นี่ไงนี่ไง
หมี
นี่
อยู่
ขึ้นรถ
เฮ้ย
ซื่อๆตัว
ตี
นี่ไง
ขึ้นรถ หมีขึ้นรถ
ลง ลงรถไม่ได้ด้วยแบบไม่โหลด
แมปผมไม่โหลด
มีตบ
ไม่อยู่เฉยๆผมจะได้ยิงมัน
มีตบค่ารถ
หมีขึ้นรถหมี
ยิ่งดี
อ๋อ
แมปมันไม่โหลดมันผมเล็งไม่ได้
เอา
มันแล่นไปหาหุ่นแล้วนะ
ยิงโดนไหมเอารถชนตายไหม
ไม่
เอาปืนไม่มีลูกปืนไม่มีลูก
ไม่ตาย อ๋อซื้อเราให้กัน โอ้
ไปซื้อเหล้า
โอ้ยตาย
เต็มที่เลยพวก
เอาแช้งเลยเหรอ
ตายอ้วกตาย
แอลกอฮอล์70 กรัมเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกรักกันแท้
ของแท้ต้องอย่างนี้
วิสกี้ยังแค่30-40เองอันนี้70เลยอะ
ของแท้
รักกันตายเนี่ย
รักกันตายให้เหล้าเท่ากับแช่งไง
ไปเลย ดื่มด้วยดื่มด้วยอย่าดื่มหมด
นะเขาบอกให้เหล้าเท่ากับแช่ง
นะจอมยุทธ จอมยุทธเด้สองคนเนี่ย นางนาคือเขาว่าจอมยุทธ
ปั่นกันแน่ห่วย
อยู่บนรถเลยกินบนรถเลย
คนละครึ่งคนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง
อ่ะ พร้อม
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
ขึ้นข้างหน้า
ผ่อนของวาบๆเลยบัดนี้
นี่คือจอมยุทธ์แต่ละมื่อแต่ละเว้น
เอาเอาเอา
เอาแค่ปีนรถคุณยังปีนไม่ได้
เมาแล้วเมาแล้วเมื่อกี้ก็ล่อวายไปขวดหนึ่งเอาเจ็ด
นั่ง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 เดี๋ยวตก
A4 A3
ตองไม่นั่งเหรอยืนเหรอ
เฮ้ยทำไมมันไหลเรื่อยๆเอ้าชิบหายฟินิกเคียด่วนเลย
ถอยไป ตายบ่
สลบชื่อหายแล้ว
เอา
ตายแล้ว
นี่คือจอมยุทธเด้
<laughs> แต่ละมือแต่ละ
มองไม่เห็นศพด้วยอยู่ไหนอะ
เห็นอยู่ข้างหน้ารถเนี่ย
นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวผมเห็นแต่ธนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
กับมีดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บงานค่าแป๊บนึง
เอาเอาอาทิตย์ไปขาย
เก็บงาน
เก็บงาน
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเม็ดเดียวโอ้ย
เออ
รถใครเหลืองๆเมื่อกี้
พวกกันแท้มันต้องซื้ออัพแชงมาใช่ไหม
เอ๊ะ
เก็บ
สี่
ไม่หลบกัน
<laughs> หลบตัด ตื่นน้ำมันมาบ่อย
เกือบหลับ
คุณมาปลูกผักในเซิร์ฟไม่พอคุณยังจะก้าวร้าวอีกเหรอ
นี่คือจอมยุทธ์แต่ละมือแต่ละเว้น
โอ้เมาแล้วเปลี่ยนมานั่งหน้าแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่
เข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา
ของคุณดูผมนี่มีซูซาโดะว้าย ไปพอไป
บอจอดจักรยานไว้โตมาขึ้นรถคันเนี้ย เอาทิศต้นไม้ไว้นะเดี๋ยวรถคนมาเหยียบ
เคยเห็นไหมล่ะ ไปตีจักรยาน
เห็นไม่เห็น เห็นไม่เห็นก็ปักธงไป ทำไมตัวมันยืน AFK งั้น
สามแยกเนี่ย
รถชนไต่อยู่มันบ่
อันเดียวพอแล้ว
ไม่เจอไม่รู้พูดไงแล้วทำเป็นเส้นขนาดนี้
เออแคปรูปไปดิ
ไม่เจอไงอันนี้มันบังไว้ แสงบังไว้ สามแยกไอ้เมืองไหนเนาะ
ไปด้วย
เอาตาย
เอา ชุบมันแหมมันเมา
เรา
เดี๋ยวเลยเพื่อน
อีเคลียร์ไหม
ลำบากเพื่อนอีกอุ้ยหามันกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ต้องฝากเพื่อนอีก
เอาแล้วลำบากเพื่อนนะ
อยากเป็นจอมยุทธอีหลีเลย
นี่คือจอมยุทธเด้
นี่คือจอม
ไม่มัน
อยู่
ยุทธ์เด้แต่ละมือแต่ละเว้นนี่ว้าย
อยู่ก็รู้
กินผสมไง
มีคนเป็นลม
หน้ามืด ช่วยด้วยครับหน้ามืด
มีคนอ้วกแตกแล้วครับ
อ้าวแก๊สหาย ผมกำลังปั๊มครับผมกำลังปั๊ม ตายคาอ้วกกันนะ
ชีวิต ลำบากหมด ไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้าน
กำลังชุบอยู่
เดี๋ยวผมเป็นดีเจให้
ทุเรศมากเลย นอนนอนนอนจมคาอ้วกเลยอะ ไปอ้วกใส่อาหารเขาอีก
ผมเมาผมไม่รู้เรื่อง
ดีนะอย่ามาอ้วกใส่เตานี้
แต่แก๊สแผ่นชีสทำไงครับเนี่ย
เออดีนะไม่
ส แก๊ส
ใส่เตานี้เตานี้มีอาหารแน่เลย
ส
น้องมาใหม่น้องไปฟาร์ม
แคสแผ่นดิสทำไงครับเนี่ย
อ่าเมื่อกี้
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้แก๊สมันหายไปอ่ะ
อันนี้เตาไฟฟ้าอันนี้เตาไฟฟ้า
สแคสแผ่นดิสทำไงครับเนี่ย
เอาหน้าลงไปนาบ
อ๋อ
เอาหน้าลงไปนาบ ใช่ใช่อย่างนั้นแหละถูกต้องแล้ว แล้วก็สั่นหัวนิดนึง เอาลมอีกแล้ว ช่วยด้วยครับคนเป็นลมครับ ครับ ช่วยด้วยครับคนเป็นลมครับช่วยด้วยครับคนเป็นลมครับ
ใจ จริง รัก ผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรา มัน
ชีวิต หนทางมันช่างไกลยิ่งนัก
คือไว้
ขายน้ำมันทิมมันนะ
เออให้จด มีปัญญาให้ทิม ให้ไปเลย
ขวดหน่อยโพด
<laughs> เงียวอีก <laughs> เงียวอีก เอาสรุปค่ะ <laughs> คือขาเสียบกินสีเดสลับวะ
ไปเดินตาม
เรียบ <laughs> เอาตายแล้ววะ
ยังเลือดเลยเจ็ด น็อกอยู่
ผมก็กลับไปวิลเลเจอร์แป๊บนึงแล้วก็มัน เพื่อนไม่ไหวแล้ว
นานแล้วนะคะ
คิดจะชิบฝากเดียว
เจ้าของร้านขาย รถนี่มาขายของ10 บาทอะ
ใช่
ทำกระเทียมก็ วิ่งผ่านไม่ได้
โอ้ยโอ้ย
บ้านนั้นซวยเลย